สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเตยแล้วก็ครู
ฟ้าค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ยครูฟ้า
วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนค่ะครูเตย
อ๋อ เราอยู่ที่โรงเรียน เด็กๆคิดถึงโรงเรียนกันไหมคะ
ครูฟ้าว่าเด็กๆต้องคิดถึงโรงเรียนแน่ๆเลยค่ะครูเตย
ว่าแต่เอ๊ะวันนี้ครูฟ้ามีอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆทำคะ
ค่ะวันนี้นะคะครูฟ้ามีแบบฝึกหัดเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กมาฝากเด็กๆค่ะ
โอ้โห จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องโรงเรียนน่าอยู่ค่ะครูเตย ก่อนอื่นนะคะเด็กๆหยิบหนังสือแล้วเปิดไปที่หน้า สิบสอง ค่ะ
ค่ะในหน้านี้นะคะเขาจะให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนของฉันค่ะครูฟ้าคำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยบอกชื่อโรงเรียนของตัวเองแล้วขีดเครื่องหมายถูกทับห้องที่ใช้เรียนหนังสือค่ะมีห้องอะไรบ้างคะครูฟ้า
ห้องแรกนะคะ มีหนังสือเยอะห้องอะไรเอ่ย
ติ๊กตอกติ๊กตอกห้องสมุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ห้องต่อไปนะคะ ห้องที่เด็กๆเนี่ยใช้อยู่ประจำเลยค่ะครูเตย
ห้องอะไรนะ
ถูกต้องค่ะ ห้องเรียนนั่นเอง และห้องต่อไปนะคะ เป็นห้องที่เด็กๆใช้ทานอาหารค่ะครูเตย
อืมใช้ทานอาหารต้องเป็นโรงอาหารแน่นอนค่ะครูฟ้าแล้วห้องไหนล่ะคะที่ใช้เรียนหนังสือห้องไหนคะถูกต้องค่ะห้องเรียนนั่นเองเด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปที่ห้องเรียนเลยนะคะค่ะเด็กๆต่อไปนะคะหน้าที่สิบสามค่ะในหน้านี้เนี่ยนะคะเขาจะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่สำคัญในโรงเรียนค่ะครูฟ้า
ค่ะ เด็กๆเรียนรู้แล้วนะคะ เด็กๆต้องคัดตามรอยปะด้วยค่ะครูเตย
ใช่แล้วค่ะเรามาดูที่หมายเลขหนึ่งนะคะว่าคือใครกันเอ่ยหมายเลขหนึ่งคือ
คุณครูค่ะ
คุณครูนั่นเองค่ะส่วนหมายเลขสองนะคะครูฟ้า
เป็นนักเรียนค่ะ
หมายเลขสามค่ะ
แม่ครัวค่ะ
ส่วนหมายเลขสี่ค่ะ
ภารโรงค่ะ
ค่ะและเห็นข้างล่างไหมคะเด็กๆเขาเนี่ยจะให้เด็กๆนำหมายเลขที่อยู่ทางด้านบน หนึ่งถึงสี่ ลงไปใส่ในช่องวงกลมที่อยู่ทางด้านล่างค่ะให้สัมพันธ์กันนะคะ
ค่ะ ดูที่ภาพแรกนะคะ เป็นภาพคุณครูกำลังสอนหนังสืออยู่ ต้องเอาหมายเลขอะไรมาใส่คะ
หมายเลขหนึ่งนั่นเองค่ะคือคุณครูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะภาพต่อไปเลยค่ะภารโรงทำความสะอาดโรงเรียนหมายเลขอะไรคะเด็กๆ
ถูกต้องค่ะ หมายเลขสี่นั่นเองค่ะ
ดูที่ภาพถัดไปกันเลยนะคะนักเรียนเรียนหนังสือใส่หมายเลขอะไรคะเด็กๆ
ถูกต้องค่ะ หมายเลขสองนั่นเอง
ส่วนภาพสุดท้ายค่ะ แม่ครัวนะคะ เขากำลังทำอาหารค่ะ หมายเลขอะไรคะครูฟ้า
หมายเลขสามค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะครูฟ้า
ใช่ค่ะ
ไปหน้าถัดไปกันเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ หน้าที่ สิบสี่ ค่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ค่ะครูฟ้า
คำสั่งนะคะ เขาให้เด็กๆนะคะสำรวจในโรงเรียนค่ะ แล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมค่ะ
ค่ะ แล้วจากในภาพนะคะ ให้ภาพอะไรมาบ้างลองดูสิคะ ภาพแรกนะคะเป็นภาพสระว่ายน้ำ ภาพถัดไปนะคะเป็นภาพห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ ภาพถัดไปค่ะ ห้องสมุด ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องเรียนค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายเลยคือสนามเด็กเล่น เด็กๆจำได้ไหมคะว่าโรงเรียนของเรามีสถานที่อะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าจำได้ก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ
ส่วนคำสั่งด้านล่างนะคะ เขาให้เด็กๆวาดรูปสถานที่ที่เด็กชอบที่สุดในโรงเรียนค่ะ แล้วบอกกิจกรรมที่ทำในสถานที่นั้นๆ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะครูเตย
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเขียนคำตอบที่อยู่ด้านล่างให้ก็ได้นะคะ หน้าถัดไปเลยค่ะครูฟ้าหน้าที่ สิบห้า ค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมสนุกที่โรงเรียนค่ะ
ค่ะในหน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆคัดตามรอยปะค่ะ และระบายสีลงในรูปหัวใจนะคะ กับกิจกรรมที่เด็กๆเนี่ยเคยทำในโรงเรียนค่ะ
ค่ะเด็กๆลองดูนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกนะคะ เคลื่อนไหวประกอบเพลง เด็กๆเคยทำไหมคะ ถ้าเคยทำให้ระบายสีลงในรูปหัวใจได้เลยค่ะ
ภาพที่สองนะคะ ทำงานศิลปะค่ะ เด็กๆเคยทำไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆเคยทำนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงในรูปหัวใจเลยค่ะ
ภาพต่อไปค่ะ เรียนหนังสือ
เด็กๆต้องเคยทำอยู่แล้วค่ะครูเตย
แน่นอนค่ะ ภาพนี้ก็ระบายสีลงในรูปหัวใจได้เลยค่ะ ภาพถัดไปนะคะ เป็นภาพอ่านหนังสือค่ะเด็กๆ เคยทำกันไหมคะ ถ้าทำก็ระบายสีลงไปได้เลยค่ะ
ค่ะภาพต่อไปนะคะ เป็นการเล่นกิจกรรมกลางแจ้งค่ะครูเตย
อืม เล่นที่สนามเด็กเล่น แน่
เด็กๆเด็กๆต้องเคยทำแน่เลยค่ะครูเตย
ใช่แล้วค่ะ แน่นอนเลยค่ะ ก็ระบายสีลงไปค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายนะคะ เล่นเกมการศึกษา อันนี้เด็กๆต้องเล่นอยู่แล้วค่ะ อยู่ที่อยู่ในห้องนะคะ ก็ระบายสีลงไปในรูปหัวใจให้สวยงามเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆมาถึงหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ หน้าที่ สิบหก ค่ะครูฟ้า ในหน้านี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับเด็กดีมีที่โรงเรียนค่ะ ในหน้านี้ให้ทำอะไรบ้างคะ
ในหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆสังเกตภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะคะ แล้วกากบาททับภาพที่แตกต่างกันค่ะ โดยกากบาททับภาพที่สองค่ะครูเตย
ใช่ค่ะ ลองดูสิคะว่าทั้งสองภาพเนี่ยมีข้อแตกต่างตรงไหนบ้าง ห้าจุดนะคะเด็กๆ ถ้าพบแล้วก็กากบาทลงในภาพที่สองได้เลยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ครูเตยและครูฟ้านำมาฝากวันนี้ค่ะ
แบบฝึกหัดวันนี้นะคะครูเตยคงทำให้เด็กๆเนี่ยหายคิดถึงโรงเรียนแน่ๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูและเพื่อนๆแล้วก็ครูฟ้าดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย